เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับขอบคุณด้วยนะครับ นะครับวันนี้นะครับก็คงได้พอสมควรเนาะครับหัวข้อนะครับวันนี้นะครับ ตำรวจรับใช้ประชาชนนะครับหรือรับใช้ใครนะครับก็นั่นแหละนะครับ ตำรวจเขาก็เป็นมือของกฎหมายของรัฐบาลนะครับมีเป็นมือของกฎหมาย ว่าถ้าใครมาเป็นรัฐบาลเราก็ต้องรับใช้นะครับไม่ว่ารัฐบาลไหนรัฐบาลมาจากประชาชนหรือรัฐบาลไหนนะครับถ้ามาเป็นผู้บังคับบัญชาเราแล้วนะครับเราก็ต้องทำตามคำสั่งนะครับ นั้นเราจะไม่เลือกว่าเป็นรัฐบาลไหนเป็นใครนะครับเพราะว่ามันเป็นองค์กรของเราเนี่ยเขา ถูกสร้างมาเพื่อ รับใช้ประชาชนเนาะ ตัวแทนประชาชนก็คือรัฐบาลในการสั่งบังคับบัญชาลงมานะครับคือรัฐบาลที่ต้องสั่งลงมาให้มาประชาชนนะครับ เรื่องราวอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น ในกรุงเทพมั่งเนาะมีม็อบมีอะไรนะครับเราก็ไปทุกม็อบนั่นแหละนะครับ ไม่ว่าม็อบฝ่ายไหนครับถ้ามีม็อบเกิดขึ้นก็ไปรักษาความสงบเรียบร้อยเนาะ ในพื้นที่ของกรุงเทพนะครับถ้าเขาเอาไม่อยู่เนาะก็ต้องใช้กำลังจาก ทางต่างจังหวัดมั่งนะครับบางทีเราก็เห็น รถโล่ตำรวจจากต่างจังหวัดเข้าไปกรุงเทพนะครับก็ได้รับคำสั่งไปนะครับให้ไปนะครับให้ไปในดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยไม่ว่าม็อบทางการเมืองหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันแรงๆนะครับบางทีเขาอาศัย พื้นที่ครับที่อยู่ต่างจังหวัดในการเข้าไป ช่วยนะครับนะถ้าเวลาปกติก็อยู่ในพื้นที่นี่แหละนะครับมีการ รักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่นะครับอะไรที่เกิดขึ้นในพื้นที่เราก็ไปนะครับ ลูกเสียเมียหายนะครับ การทะเลาะวิวาทครับเมาสุราเมายานะครับแม้กระทั่งงูเข้าบ้านนะครับเนาะก็ต้องไปนะครับ เหตุ อะไรพิเศษนี่ครับปฏิเสธไม่ได้แม้กระทั่งถนนขาดเนาะ ถนนขาดหรือการสัญจรมันมันไม่ดีถนนขาดก็ต้องรีบออกไปนะครับต้องขับออกไปดูนะครับ หรือแม้กระทั่ง ต้นไม้ทับถนนตกต้นไม้ทับถนนอย่างนี้นะครับก็ต้องออกไปนะครับ ถึงเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเราก็ต้องประสานหน่วยที่เกี่ยวข้องให้ไปตัดไม้ออกจากถนนนะครับ ตั้งแจ้งทางอบตมั่งนะครับที่เขามีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับออกไปตัด แต่ว่าถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องไปนะครับถึงฝนตกฟ้าร้องอะไรต่างๆก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ก็ต้องออกไปไปอำนวยความสะดวกนะครับ ป้องกันไม่ให้มีคนมาขับรถมาชนต้นไม้นะครับ เอาไฟอะไรไปส่องให้นะครับหรือเปิดรถโล่ไว้นะครับรถโล่ไว้ให้มีคนดูว่าตรงนี้ อันนั้นนะตอนนี้มี อุบัติเหตุนะครับอยู่ตรง นี้นะครับ เปิดไฟไว้ให้เขารู้นะครับก็จะมีสายตรวจอะไรต่างๆไปโบกนะครับโบกบอกเส้นทางนะครับหรือบอกเส้นทางเลี่ยงอะไรต่างๆ ถ้ามีเหตุอุบัติเหตุหรือมี ต้นไม้ทับถนนเนาะสะพานขาดอะไรแบบนี้นะครับบางทีก็ต้องออกไปนะครับต้องไปก่อนนะครับไปแจ้งเส้นทาง พี่น้องประชาชนเนาะ นะครับ หรือน้ำท่วมอะไรต่างๆนี่แหละนะครับเวลามีน้ำท่วมอะไรต่างๆ ก็ต้อง ต้องออกไปนะครับ น้ำท่วม ที่เสี่ยงต่อการเกิด เหตุด่วนเหตุร้ายหรือเป็นเรื่องที่ประชาชนไม่ปลอดภัยนะครับก็ต้องไปนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เป็นหน้าที่เลยนะครับในการรักษาความสงบเรียบร้อย นอกจากหน้าที่หลักนะครับ หน้าที่หลักก็ งาน ป้องกันอาชญากรรมเนาะครับป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่คือหน้าที่หลักนะครับ หรือกระทั่งแม้กระทั่งเอกสารหายเนาะ เอกสารหายอะไรต่างๆถ้า หน่วยงานนั้นนะครับถ้าทุกว่าบัญชีธนาคารหายถ้าเขาต้องการบันทึก บันทึกประจำวันเนาะในการแจ้งเอกสารหายนะครับก็ต้องเข้ามาโรงพักนะครับมีร้อยเวรบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่เว้นวันหยุดด้วยนะครับวันหยุดหรือเวลานอกราชการครับแบบนี้ก็มารับแจ้งมาแจ้งความได้เลยนะครับแต่ทุกวันนี้รู้สึกว่าเขาจะมี ระบบทางออนไลน์แล้วครับแจ้งแจ้งทางออนไลน์ก็มีนะครับเนาะ แจ้งทางออนไลน์ก็มีมี คิว อาร์ code ให้แล้วก็ไปยิง คิว อาร์ code เลยแล้วก็แจ้งความทางเอกทางออนไลน์นะครับก็มีนะครับ นอกจากเรื่องการแจ้งความทางออนไลน์แล้วก็มีการเสียค่าปรับเนาะครับทางออนไลน์นะครับ ก็มีด้วยนะครับเวลาเราไปไหนมาไหนเนาะไปเจอใบสั่งมานะครับเจอใบสั่งทางจราจรมาเรา แบบนั้นนะครับก็มีการชำระค่าปรับทางออนไลน์นะครับไม่จำเป็นต้องไปที่สถานีตำรวจ สามารถไปทุกโรงพักได้เลยนะครับ